Sometimes, sometime and some time มันต่างกันยังไง อันแรกเลย sometimes เติม s นะคะ มันเป็น adverb แปลว่าบางครั้งหรือว่าไม่บ่อยนั่นเอง ตัวอย่างเช่น I wake up late sometimes ก็คือบางครั้งเนี่ยฉันตื่นนอนสาย ซึ่งไอ้เจ้า sometimes เติม s แบบนี้นะคะ มันวางตรงไหนของประโยคก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นท้ายประโยคอย่างที่ขิมยกตัวอย่างไป หรือว่าวางข้างหน้าเป็น sometimes I wake up late หรือจะเอามาวางหน้าคำกริยาก็ได้เป็น I sometimes wake up late ได้ความหมายเดียวกัน ต่อมาตัวที่ 2 นะคะ sometime แบบไม่เติม s ตัวนี้จะแปลว่าเวลาใดเวลาหนึ่งในอนาคตหรือว่าในอดีตก็ได้ ตัวอย่างเช่นเราอยากจะเจอเพื่อนในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย แต่คือยังไม่รู้ว่าจะเป็นเวลาไหนกี่โมงวันไหนดี เราสามารถพูดได้ว่า Let's meet up sometime this week เจอกันสักหน่อยไหมสักช่วงเวลาหนึ่งในสัปดาห์นี้ หรือตัวอย่างในอดีต เช่น สมมติปีที่แล้วเห็นไปเชียงใหม่มาแต่จำเดือนจำวันไม่ได้ ก็อาจจะพูดว่า I went to เชียงใหม่ sometime last year และตัวสุดท้ายคือคำว่า some time เขียนแยกกันแบบนี้ จริงๆ แล้วมันก็คือการเอาคำว่า some ที่ทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ ไปขยายคำนามคือคำว่า time ที่แปลว่าเวลานั่นเอง มันจะแปลว่าช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่ง ส่วนใหญ่จะใช้ในการสื่อถึงช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ ตัวอย่างเช่นสมมติมีป้าข้างบ้านมาถามเราว่าเออเนี่ยโตขึ้นไปเรียนจบแล้วจะทำงานอะไร แล้วเราเหมือนแบบเออคิดไม่ออกมันต้องใช้เวลาคิดอะเนาะ เราก็ตอบป้าไปได้ว่า I need some time to think ก็คือฉันเนี่ยต้องการเวลาสักระยะหนึ่งในการคิดนั่นเอง มันเขียนแยกกันนะคะทุกคน ถ้าเข้าใจแล้วลองตอบคำถามข้อนี้ดู Do you want to have dinner with me จุด tomorrow เราจะตอบอะไรดีระหว่าง sometimes, sometime หรือว่า some time?